สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลย ฟองน้ำนะคะ มี 5 ข้อห้ามในการใช้ฟองน้ำตัวนี้คือ 1. ห้ามใช้เจ้าฟองน้ำตัวนี้ที่แห้งอยู่ ก่อนที่เราจะมาใช้เราต้องไปจุ่มน้ำให้เปียกแล้วก็มาบิดให้มันแบบหมาดแล้วถึงจะค่อยมาแต่งหน้า ถ้ามันแห้งเนี่ยพวกคอนซีลเลอร์ BB หรือ CC ที่เพื่อนๆใช้อยู่เกลี่ยได้ไม่เรียบเนียนนะคะ ข้อ 1 ห้ามใช้ฟองน้ำที่แห้ง ข้อที่ 2 นะคะ สาวๆ ไม่ควรปล่อยฟองน้ำให้สกปรกควรล้างทุกครั้งหลังเราใช้เสร็จนะคะ ไม่งั้นนะคะเราใช้แบบซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยครีมที่มันตกค้างอยู่มันก็จะมาติดเกาะบนหน้าของเราก่อให้เกิดสิวอะไรประมาณนี้ ข้อ 2 นะเราต้องล้างทุกครั้งอย่างน้อยคือวันเว้นวันนะคะ ข้อที่ 3 แล้วนะคะ สาวๆ ควรเก็บฟองน้ำนะคะ เวลาเราซักเสร็จแล้วใช่ไหมบิดบิดแล้วเราก็ควรไปตากวางตากไว้ให้มีอากาศถ่ายเท ห้ามนำไปใส่ถุงซิปล็อกหรือกระเป๋าเครื่องสำอางเด็ดขาด เพราะจะทำให้ไม่มีอากาศถ่ายเท ฟองน้ำของเรานะคะ ก็จะก่อให้เกิดพวกแบคทีเรียสิ่งสกปรกนะคะ เราควรวางไว้ข้างนอกให้มีอากาศถ่ายเทจะได้ใช้นานๆนะ ปลอดภัยกับผิวหน้าของเราด้วยนี่ข้อที่ 4 นะคะ สาวๆห้ามนำฟองน้ำเจ้าตัวนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟเด็ดขาด หลายๆคนอาจจะเคยเห็นการทำความสะอาดพวกฟองน้ำล้างจาน หรือว่าที่อาบน้ำที่เขาทำความสะอาดเนี่ยเอาไปใส่ไมโครเวฟแต่ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามันจะไหม้เป็นจุนห้ามนำเข้าไมโครเวฟเด็ดขาดตอนนี้เราก็มาถึงข้อ 5 นะ ข้อ 5 คือเราห้ามนำไปใช้กับพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันจะไม่ดูดซึมซึมซับพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่ได้รับครีมบำรุงนี่วันนี้แคทก็มาบอกเคล็ดลับ 5 ข้อห้ามในการใช้เจ้าฟองน้ำแต่งหน้าตัวนี้โอเควันนี้แคทก็ไปแล้วนะคะ อ้อลืมเราควรใช้แค่ 3 เดือนก็พอนะคะ แล้วทิ้ง หรือใครจะเดือนหนึ่งก็ได้นะคะ วันนี้แคทก็ไปแล้ว เดี๋ยววันหลังหาเคล็ดลับอะไรดีๆมาบอกอีก คอยติดตามกันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย